สวัสดีค่ะ ช่างเมย์นะคะ เราจะมาคลีนวิกนะคะ ตอนนี้ผมลูกค้าเนี่ยติดไปสอง สองสัปดาห์สิบ สิบสี่วันแล้วนะคะ วันนี้ลูกค้าจะมาคลีนวิกนะคะ ลูกค้า ลูกค้าหันไปที่กล้องหน่อย คือตอนนี้ถึงเวลาคลีนวิกแล้วนะคะ เราก็จะมาคลีนวิกให้กับทุกคนดูกันเลยนะคะ เรามาดูกัน อ่า เราจะมาดูกัน สิบห้า วันเนี่ย จะทนไหม จะดึงให้ดูนะคะ จะดึงให้ดูเนาะ อ่า เอาเลยนะคะ ดึงนี่คือ อ่ะ สิบห้า วันนะคะ น่าจะเจ็บนะ วิกไม่หลุดค่ะ แต่ว่าผมร่วงแทนนะคะ เจ็บไหมคะลูกค้า
เจ็บสิครับ เจ็บสิครับ
น่าจะเจ็บนะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ อ่า ถ้า ถ้าในกรณีที่ กาวมันยังติดแน่นอยู่นะคะ เราใช้ตัวนี้นะคะ น้ำยาละลายกาวนะคะ ทางร้านเราก็มีขายนะ อ่า นี่ เราก็ค่อยๆแง้มขึ้นนะ ค่อยๆแง้มขึ้นแล้วก็กดตัวนี้ กดให้น้ำยาละลายกาว อ่า ก็จะออกง่ายนะคะ เราก็ค่อยๆทำ ค่อยๆทำนะคะ ลูกค้าก็ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเล่นเกมอยู่นะคะเออเราทำยังไงก็ได้ค่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
จะดึงแรงๆก็ได้เนาะ ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ดึงได้ อืม ลูกค้าว่าไม่เป็นไรค่ะ ใช่ไหมคะลูกค้า
เจ็บสิครับ
อ่า เราค่อยๆดึงเนาะ ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง อันนี้ก็กดๆไป ลูกค้า วี ไอ พี ของเรานะคะ สบายมากเลยค่ะ อ่า เราก็ดึงค่ะ ดึงไปแรงๆนะคะ ไม่เป็นไรลูกค้า วี ไอ พี ค่ะ อืม กลิ่นมันก็จะตุดๆหน่อยนะคะ กลิ่นตุดๆหน่อยนะคะ กลิ่นตุดๆ นี่ นี่ที่เราถอดออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้ กินแล้วค่ะ กินแล้วค่ะ วิกที่เราถอดมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหนังศีรษะ ที่เราถอดคลีนวิกเนาะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่า อ่า จากที่เราถอดออกไปมันจะเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกาวติดที่บริเวณหนังศีรษะเรานะคะ นี่อันนี้คือเราเช็ดกาวออกยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าเราจะโกนออก โกนผมออกเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้คลีนหนังศีรษะง่ายๆนะคะ ไถไถไถค่ะ ไถไปเลยค่ะ ไถไปเลย เราก็ใช้น้ำยาคลีนนะคะ ถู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 นะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่นะคะ ค่อยๆเช็ดออก อืม ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการติดวิกนะคะ แต่รอชมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ